สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาทำบัวลอยจากมันเทศนะคะ ค่ะมันตัวนี้เป็นมันสีเหลืองนะคะ หรือว่ามันแครอทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามา ลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกมันก่อนนะคะ ค่ะปอกให้หมดทุก หัวเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้ประมาณ3หัวนะคะ ค่ะเมื่อเราปอกหมดทุกหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นมันให้เป็นแบบลูกเต๋านะคะ ค่ะเมื่อเราหั่นเป็นลูกเต๋าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำกันนะคะ ค่ะแล้วก็จะเอาไปพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมแป้งมัน1ถ้วยนะคะ มันที่เราล้างหั่นเต๋าไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราพักสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เอามาคลุกกับแป้งมันเลยนะคะ ค่ะคลุกให้ทั่วๆเลยนะคะ นี่นะคะ แป้งมันก็เกาะมันของเราดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ร่อนเอาแป้งที่ติดออกนะคะ ค่ะแล้วก็จะเขย่าเล็กน้อยนะคะ ค่ะทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ตั้งน้ำรอจนน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามันนะคะ ลงต้มเลยนะคะ ค่ะถ้าเขาสุกแล้วนะคะเขาจะลอยขึ้นนะคะแต่เราก็จะต้มต่ออีกประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ แล้วนะคะเราก็ไปน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปต้มน้ำกะทิกันนะคะค่ะเราจะใช้กะทิ500 กรัมนะคะ ค่ะเกลือนิดนึงนะคะ ค่ะน้ำตาลทรายนะคะ150 กรัมนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะเมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะเราก็จะตักอัน ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะบัวลอยมันแครอทนะคะสูตรนี้แป้งน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องครัวคุณวีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ